คนไทยต้องมีงานทำ ตรีนุชเปิดปฏิบัติการล่าตำแหน่งงาน 1.5 แสนอัตราใน 4 เดือน นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดปฏิบัติการระดับชาติ คนไทยต้องมีงานทำ อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ณ กระทรวงแรงงาน เพื่อแก้ไขปัญหาการว่างงานที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประชาชน โดยขับเคลื่อนด้วยกลยุทธ์ หางานให้คน สร้างคนให้งาน พร้อมตั้งทีม JOB HUNTER หน่วยล่างาน ผนึกกำลังกับเครือข่ายพันธมิตร เพื่อจัดหาตำแหน่งงานให้ได้วันละ 1,000 อัตรา และตั้งเป้าหมายรวม 150,000 อัตราภายใน 4 เดือน โดยย้ำว่าปัญหาตกงานจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ทันที และตรงจุด
ค่ะก็ เป็นแนวคิดที่วันนี้นะคะในภารกิจของกระทรวงแรงงานวันนี้เนี่ยด้วยสภาพของเศรษฐกิจด้วยที่ชะลอตัวสิ่งที่วันนี้กระทรวงต้องทำงานเชิงรุกแล้วก็ต้องพุ่งเป้าจริงๆก็คือว่าวันนี้เนี่ยงานเนี่ยซึ่งก็เป็นทั้งความหวังแล้วก็เป็นทั้งโอกาสของคนที่ต้องหางานเป็นโอกาสของชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราจึงกลับมาที่กระทรวงว่าวันนี้เนี่ยภารกิจที่เรามีอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์หรือยังทำยังไงเราจะทำอย่างไรให้ เป็นการพุ่งเป้าให้การทำงานของเราเนี่ยเกิดการ matching กันจริงๆก็คือเชื่อว่าจากแพลตฟอร์มที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยทำหรือ หลายๆช่องทางที่ได้มีการ ลงทะเบียนการหางานอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยโครงการ หางานให้คนนะคะสร้างคนให้งานคือหนึ่งก็ได้มอบหมายให้กระทรวงให้กรมจัดหางานนะคะซึ่งเป็นหน่วยที่จะรับในเรื่องของ demand แล้วก็ในเรื่องของความต้องการของงานอยู่แล้วเนี่ยในทั่วทุกภูมิภาคด้วยนะคะว่าจากเนื้องานที่เราจากคนที่มีความประสงค์จะต้องการที่จะเข้าสู่ระบบงานนะคะในพื้นที่กับงานที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยมัน match กันไหมนะคะมัน match กันไหมมันมีช่องว่างอะไรไหมหรือว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราเจอคือ match ได้กับ match ไม่ได้ match ไม่ได้บางอย่างเนี่ยเกิดจากการที่ทักษะต่างๆอาจจะมีไม่ตรงกันบ้างหรืออาจจะเงื่อนไขบางอย่างของการใช้ชีวิตเนี่ยอาจจะเงื่อนไขของผู้ประสงค์ในงานอาจจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกภูมิภาคเนี่ยเป็นการทำงานแบบพุ่งเป้าทั้ง match แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาเรื่อง upskill reskill ด้วยเพื่อให้เป็นการตอบโจทย์ในส่วนของผู้ประกอบการนะคะส่วนในส่วนกลางเองเนี่ยในจากฐานข้อมูลที่เราลิงก์จากทางภูมิภาคด้วยเนี่ยแน่นอนที่สุดก็คือลิงก์มาที่ส่วนกลางด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เรามีเป้านะคะที่4เดือนเนี่ยที่เราจะต้อง ในการที่จะต้องหางานให้กับคนหาคนให้กับงานในโครงการคนไทยต้องมีงานทำเนี่ยที่ 150,000 คนนะคะ 52,000 ตอนนี้เนี่ยเป็น demand ที่มาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งมีค่อนข้างที่จะ ได้อยู่แล้ว แล้วก็อาจจะต้องทำความท้าทายเพิ่มขึ้นเดี๋ยวก็ไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ใน 100,000 ในขณะนี้เรามี demand ประมาณกว่า 60,000 ตำแหน่งนะคะอัตรานะคะที่เป็น demand จากฝ่ายผู้ประกอบการนะคะวันนี้แล้วก็อีก 40,000 กว่าอัตราเนี่ยก็เป็น ที่เราจะต้องหาเพิ่ม คือณขณะนี้อย่างวันนี้เนี่ยก็เป็นการ ความร่วมมือซึ่งจริงๆก็มีอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็ ขอความร่วมมือเพิ่มขึ้นมานะคะไม่ว่าวันนี้จะมีในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นหอการค้าสภาท่องเที่ยวนะคะ กลุ่มไมเนอร์นะคะ CPO นะคะหรือ ท่านเป็นหัวเว่ยนะคะอาจจะวันนี้มีหลายท่านมากๆที่อาจจะได้ไม่กล่าวถึงทั้งหมดนะคะวันนี้ก็ได้ มาร่วมเป็นพันธมิตรพลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนให้คนไทยของเราเนี่ยเข้าสู่ระบบการทำงานให้มีงานให้มีรายได้ แล้วก็ให้มีความหวังในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพต่อไปค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเป้าหมายเบื้องต้นที่ เราต้องช่วยกันขับเคลื่อน ก็ต้องขอบคุณทาง พันธมิตรนะคะ ทุกภาคส่วนนะคะผู้ประกอบการเครือข่ายที่ กระทรวงแรงงานเองคงเดินไปไม่ได้ถ้าปราศจากทุกท่านที่จะช่วยกันในการที่จะช่วยสนับสนุนให้คนไทยในการเข้าถึงงานตลอดจนในเรื่องของกระทรวงแรงงานเอง เราก็พร้อมในการที่จะหางานให้กับคนสร้างคนให้กับงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ upskill reskill นะคะซึ่งขณะนี้ก็ ทำงานร่วมกันค่ะ คือขณะนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะมันมีอยู่แล้วหมายความว่า demand ที่ คนที่ประสงค์จะ apply งานสมัครงานเนี่ยในภูมิภาคเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ก็เลยมุ่งว่าอยากให้พุ่งเป้าก็คือว่าให้ห้าเสือนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมจัดเนี่ย เอา คนที่สมัครงานมาเนี่ยแล้วก็มา match กับว่าผู้ประกอบการอาจจะต้องไปหาผู้ประกอบการ คือไม่ต้องรอผู้ประกอบการมาหาอาจจะต้องเชิงรุกไปหาผู้ประกอบการว่า บน ความต้องการที่เรามีอยู่ในมือคนที่สมัครงานเนี่ยกับงานที่เขาต้องการหาเนี่ยมันเจอกันไหมนะคะ คือส่วนหนึ่งเนี่ยเจอกันก็ match กันได้ ส่วนหนึ่งที่อาจจะช่องว่างของการเรื่องของการพัฒนาทักษะต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเงื่อนไขบางอย่างที่ทักษะที่อาจจะไม่ตรงกันอันนี้เนี่ยกรมพัฒนาฝีมือเนี่ยก็ต้องเข้ามาช่วย support มาช่วยเติมเต็มตรงนี้ ส่วนอาจจะมีบางกลุ่มที่อาจจะมีเงื่อนไขที่มากกว่านั้น แต่ถ้าไม่ได้มีเงื่อนไขของการที่จะต้องอยู่ใกล้บ้านเนี่ยจริง ๆ แล้วส่วนกลางของเราก็มี เครือข่ายพันธมิตรนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ๆ จริงๆ ก็กระจายอยู่ทุกๆภูมิภาค ก็ทำงานร่วมกันอยู่ตลอด สายด่วนนะคะ 1506 นะคะ ตลอดจน ในเว็บไซต์นะคะ D E D D D O E
doe.go.th.
D doe.go.th นะคะ แอปพลิเคชันแล้วก็แอปพลิเคชันไทยมีงานทำนะคะ3แอปพลิเคชันซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้บอกให้ทางมอบหมายให้ทางกระทรวงนะคะกรมจัดแล้วก็ทุกหน่วยงานเนี่ยได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่าจริงๆเนี่ยเรามีกลไกอยู่แล้วก็อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนที่อาจจะยังหางานยังไม่ได้นะคะได้เป็นช่องทางที่จะได้มาเจอกันกับผู้ประกอบการตลอดจนในส่วนของพัฒนาฝีมือเนี่ยเราก็ทำเรื่องของอาชีพอิสระด้วยนะคะนอกเหนือจากบางคนเนี่ยคำว่างานอาจจะไม่ได้หมายถึงทำในสถานประกอบการอย่างเดียวแต่หมายความว่าคุณมีงานมีรายได้อาจจะเป็นงานที่อยู่บ้านแต่สามารถจะเพิ่มทักษะบางอย่างขายของออนไลน์ หรือจะทำ ใดๆก็ตามแต่นะคะก็สามารถที่จะพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับอย่างเช่นเราต่างจังหวัดตอนนี้เราก็ทำเรื่องสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมีอาชีพแล้วก็ไปเสริมกับเวลามีจัดตลาดนัดอย่างเงี้ยก็สามารถมี รายได้ได้นะคะเพราะฉะนั้นมิติของงานก็จะกว้าง อยู่ค่ะก็เรื่องงานแฟร์เนี่ยเป็นมีนอกเหนือจากแพลตฟอร์มทุกอย่างที่เรามีอยู่แล้วตามที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยเรามีงานแฟร์ระดับภูมิภาคเนี่ย5ภูมิภาคนะคะเดี๋ยวจะมีเชียงใหม่นะคะเดี๋ยวจะมี
เชียงราย
เชียงรายแล้วก็มีหนองคาย
หนองคาย
สงขลานะคะ ก็จะมีเป็นระดับภูมิภาคแต่สำหรับ คนที่เป็นทุกปีที่ก็จัดจ่ายทุกปีก็คือ Job Fair ที่จะเกิดขึ้น Job Expo นะคะที่กรุงเทพมหานครซึ่งก็จะจัดในเดือน
สิริกิติ์ในเดือนมกราคม
มกราคมนี้ก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนะคะซึ่งก็อันนี้ก็ใครที่สนใจเรื่องงาน ให้มาพุ่งเป้ามาได้เลยในส่วนกลางนะคะที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการจุดจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็จะมีอย่างที่กล่าวมาพันธมิตรบริษัทที่ใหญ่ๆนะคะพร้อมค่ะที่จะมารอแล้วก็มาคุยกับท่านในการเข้าหางานได้ค่ะ ก็อย่างที่พูดค่ะว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันแต่เรามีการพัฒนาเรื่องของอาชีพของกลุ่มเปราะบางนะคะกลุ่มพัฒนาอย่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยค่ะเราก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดติดต่อมาเนี่ยเราสามารถที่จะอย่างที่พูดนะคะหนึ่งจะหางานหรืออยากจะพัฒนาสู่อาชีพนะคะถ้าพัฒนาที่เป็นกลุ่มอาชีพเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะก็จะมีดีไซน์เรื่องของอาหาร อาชีพที่เหมาะกับกลุ่มเปราะบางอยู่ในคนที่เป็นน้องๆที่เป็นกลุ่มพิการก็ยังมีนะคะแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุ ต่างๆเหล่านี้เราก็มีอยู่ประจำ ทุกภูมิภาคด้วยค่ะในส่วนของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ
รัฐมนตรีขอเรื่องน้ำท่วม
ได้ค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เราสั่งการยังไงบ้างครับกับกระทรวงแรงงาน
คือ ของน้ำท่วมขณะนี้เนี่ยที่ทราบว่าทั้งหมด12 จังหวัดใช่ไหมคะ12 จังหวัดขณะนี้นะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็ให้ทาง หลักๆก็คือว่า เราจะมีการดูแล before and after เนาะคือก่อนช่วงนี้คือน้ำยังอยู่ในช่วงของน้ำท่วมอยู่ซึ่งยังเข้าไปช่วยเหลือยังไม่ได้เนี่ยก็ได้มีการช่วยเหลือในเรื่องของอาหารสำเร็จรูปที่พร้อมจะ ดูแลเขาเรียกว่าแบบฉุกเฉินแบบเร่งด่วนได้ขณะนี้เนี่ยทุกหน่วยงานก็ได้มีการ เตรียมอาหารไปดูแลผู้ประสบอุทกภัยอยู่นะคะในหน่วยงานของกรมที่เราดูแลอยู่นะคะส่วนในส่วนของมาตรการที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่น้ำลดแล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของในส่วนของประกันสังคมเนี่ยก็คือดูแลสำหรับผู้ประกันตนนะคะคือคนที่เป็นผู้ประกันตนแล้วก็ไม่ได้ทำงาน นะคะภายใน6เดือนเนี่ย ประกันสังคมจะจ่ายให้ 50% จาก รายได้ที่เขาได้ต่อพึงจะได้นะคะจากวันที่เขาไม่ได้ไปทำงานอันนี้ก็เป็นระเบียบที่เราจะดูแลนะคะตลอดจนในเรื่องของเครือข่ายโรงพยาบาลหลังจากนี้อาจจะมี หลังจากภาวะน้ำลดแล้วหรือช่วงนี้ถ้าสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งบริการ เรื่องของการแพทย์ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ได้กำชับแล้วก็ให้ผู้ประกันตนเนี่ยได้เข้าในเรื่องของการ ดูเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็การรักษาตนในระหว่างนี้ ค่ะและตลอดจน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองเราก็มีการเตรียมหลังจากน้ำลดเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซ่อมแซมนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนเรื่องซ่อมสร้างต่างๆนะคะ รถเสียเปลี่ยนยางดูแลซ่อมแซมบ้านต่างๆใดๆเนี่ยเครื่องจักรกลพาหนะต่างๆอันนี้เนี่ยเราก็เตรียมซึ่งมีศูนย์อยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วก็จะเข้าไปช่วย assist ใน พี่น้องประชาชนที่กลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนตรงกลุ่มนี้ตลอดจนกรมจัดหางานเองก็คงต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของ การเรื่องงานเช่นเดียวกันนะคะที่หลังจากที่น้ำลดแล้วก็อาจจะต้องไปดูว่าขณะนี้ก็สำรวจกันตลอดเวลาเพราะว่าเราเจอทั้งผู้ประกอบการก็ดีแล้วก็ ผู้ที่ ทำงานอยู่เนี่ยก็หลังจากนี้แล้วก็คงมอนิเตอร์ว่าหนึ่งในส่วนของผู้ประกันตนที่ได้ดูแลสักครู่นี้กับผู้ประกอบการเนี่ย มีอะไรที่เราเองจะต้องเข้าไปช่วย ดูแลและสนับสนุนกันค่ะ
Meta8News ครบสดทุกข่าว